สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ตื่นนอนกันหรือยังนะคะ ถ้าตื่นนอนแล้วก็มาฟังแนวทางดีๆที่แอดนำมาฝากกันได้เลยนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ เราก็มีแนวทางในส่วนของเลขดับแล้วก็เลขเด็ดนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหากันมา ไม่ว่าจะเป็นเลขดับของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ คนล็อกเลขนะคะ แล้วก็ตัวลายพารวย ส่วนแนวทางเลขเด่นค่ะที่ เอฟ ซี ถามหากันมา ก็จะมีของอาจารย์ธีระเดชนะคะ @นิวตัน หวยคนสุรินทร์เนาะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของตัวลายพารวยนะคะ ดับบนทุกหลักแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเก้านะคะ ส่วนดับล่างทุกหลักแนวทางเลขอางวดนี้ของเขาให้เลขสามนะคะ ใครที่ชื่นชอบของตัวลายพารวยแอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากตัวลายพารวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับกิเลนนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขเก้าด้วยกันนะคะ ของดับกิเลนนี่ก็ไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะว่าบนหรือล่างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลจากดับกิเลนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับบนเทพบันลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดที่แล้วนะคะ ให้เลขแปดกับเลขเก้ามา สลากออกสามศูนย์สามก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับบนของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ให้เลขศูนย์กับเลขแปดเนาะ ต่อมาค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่ ก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกเจ็ดศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ให้เลขหกด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับล่างของสายธารน้ำใส แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมาก็ผ่านเหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของสายธารน้ำใสให้เลขสามนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบเนาะ ก็ลองเป็นแนวทางลดต้นทุนนะคะ ขอบคุณของสายธารน้ำใสด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับร้อยอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งกับเลขเก้า ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยของอินทรเทวนคร ให้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดับร้อยอินทรเทวนครด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับสองตัวบนของ A-Thad แนวทางงวดที่แล้วของเขาตัวเจาะก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสองตัวบนของ A-Thad ก็จะมี หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองสามสามสอง สองแปดแปดสอง แล้วก็ สามแปดแปดสาม นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ สถิติของเขาดับถูกทั้งหมด สามสิบสี่ งวด ผิดเพียงแค่สองงวดเองนะคะ สำหรับตัวเจาะเลขดับ A-Thad ก็ขอบคุณของ A-Thad ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นของคนล็อกเลขสั่งดับบนนะคะ ก็อันนี้ลองดูนะคะ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง อ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบแนวทางเลขดับ ก็สามารถแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดเนาะ ต่อมาค่ะ สั่งดับล่างนะคะ ก็เหมือนกันเลยของคนล็อกเลขเหมือนกัน ถ้าใครที่ชื่นชอบเนาะ ก็ลองแคปเก็บไว้เป็นแนวทางลดต้นทุนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ เขาบอกว่าชนเด่นให้เลือกเด่นเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนล็อกเลขด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของมานพนะคะ แนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัว ให้ เก้าสามหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง หกสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง นะคะ สองตัวเลขบนก็คือ สามหนึ่ง ตัวเน้นของเขาเลย อันนี้น่าจะเป็นพิกัดบนเนาะ ต่อมาค่ะ พิกัดเลขล่างก็จะมี แปดหกหกแปด นะคะ ก็ลองดูนะคะของอาจารย์มานพเนาะ ไม่รู้ เอฟ ซี ถามหากันมาหรือเปล่า ก็ขอบคุณของอาจารย์มานพด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ของอาจารย์ธีระเดชนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหากันมา หวยตารางของเขา แนวทางงวดนี้ก็ให้เลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขสามนะคะ ก็อันนี้ เอฟ ซี ก็ลองจับดูนะคะ ไม่รู้ว่าใครชอบเลขไหนคู่ไหนเนาะ ก็ยังไงลองบอกเม้นเม้นบอกแอดกันบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ธีระเดชด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ คนโคราชรักไก่ชน เป็นคู่โต๊ดบนนะคะ ชุดเด่นบน งวด อ่า ในส่วนของเลขเด่นรอสอนอแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ เรามาทวนกันอีกรอบนึงก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขเก้านะคะ ส่วนตัวเจาะคู่โต๊ดบนค่ะ จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ก็ของเขามีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดหวังนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสองกับเลขหก ตัวเจาะก็จะมีสองสอง สองหก สี่สอง สี่หก แปดสอง แปดหก นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ของแอดหวังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดหวังด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @นิวตันนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ ของ @นิวตัน เลขเด่นให้เลขสอง เลขศูนย์ เลขห้า เลขหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวเจาะเลขห้ากันก่อน ก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ตัวเน้นของเขาก็คือ ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ แนวทางเลขเด็ดเลขวิ่งก็คือให้ห้ากับหนึ่งเนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวเจาะเลขหนึ่งกันบ้างนะคะ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ ตัวเน้นก็คือตัวเดิมเลยเนาะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ไม่รู้ว่า @นิวตัน งวดส่งท้ายปีจะให้โชคให้ลาภหรือเปล่าเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @นิวตัน ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ OKล็อตเตอรี่นะคะ สิบ เลขฮิตของเขา เรามาดูกันเลย ก็จะมี หกสาม หกสอง ห้าสาม หนึ่งเก้า สองห้า ห้าแปด สองแปด แปดเก้า สองหก แล้วก็ สองศูนย์ นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขปฏิทิน อ่า ประทานโทษค่ะ เลขหนังสือพิมพ์เนาะ ก็ของ สาม ฉบับนะคะ ไทยรัฐ เดลินิวส์ แล้วก็บางกอกทูเดย์ ส่วนข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นวันสำคัญต่างๆเนาะ ก็ครบเลยนะคะ ลองจับคู่กันดูนะคะ ใครชอบเลขไหนเนาะ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก OKล็อตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหวยคนสุรินทร์นะคะ แนวทางงวดนี้เรามาดูตัวเจาะสามตัวกันก่อนเลย ก็จะมี สามสามหนึ่ง ห้าห้าเก้า ห้าห้าหก แล้วก็ หกหกแปด นะคะ ส่วนแนวทางเลขสองตัวพิกัดบนก็คือ สามหนึ่ง ห้าเก้า ห้าหก แล้วก็ หกแปด นะคะ ส่วนสองตัวพิกัดล่างก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามห้า สามเก้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดห้า แล้วก็ แปดเก้า ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ หวยคนสุรินทร์เนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหวยคนสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ส่วนสำนักที่ให้หามานะคะ แอดก็ทำการบ้านหาข้อมูลให้อยู่ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะรีบนำมาฝากกันเลย สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ